สวยเกินกว่าความสวยร่าเริงสดใส ใครๆชื่นชมตลอดมา งดงามดังจันทร์ฉายพร่างพรายขอบฟ้าไม่คิดว่าจะมาได้พบเจอ เธอทำให้ความร้อนกลับเป็นชุ่ม เย็นใครเห็นก็ชื่นใจอยู่เสมอ เธอสวยที่ความคิดจิตใจของเธอแต่งเติมความอ่อนหวานให้โลกนี้ หนึ่งในร้อย
ดรต้องการยกฐานะของผู้สูงวัยในวัยนี้นะคะให้ท่านได้มีความสุขนะคะมีความสบายแล้วก็มีความสุขกายและก็สุขใจนะคะโดยชมรมจะเป็นคนนำร่องในเรื่องของสุขภาพความงาม แล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยว กิจกรรมชมรมเราปีหนึ่งไม่มีต่ำกว่า50กิจกรรมด้วยกันนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. มีความสุขมากๆค่ะ ใช่ ใช่ ใช่
เสียใจปองหรือดี ที่รักเจ้า ลงมัวเมา เราก็มนจวบจวนสุขใจ เอาเฮ ลงทะเลไกวไป อก เอ้ยอกใจ หลับตาหลับใจ ไม่ลงเรือ พ่อมาลีคนดีของพี่ก็มาสวยจริงนะสุดาแก้มแดงสวยจริงนะสุดาแก้มแดงคนเคยเกิดละเมอหาวาเวคนเคยเกิดละเมอหาวาเว ใจเย่ปัญญาคิดทอดหน้าสิไปท่ายุสัน เรือพายแสงจันทร์ประกายงามนวลแสงดาวยวนใจรันจวนเสียงเพลงครวญลอยมา รักงาม เราพร่ำสัญญา
สวงเสียบซองดังก้องว่าถ้วยสกาเทพดาในชั้นสวงเราอินทาเนาไฟฟ้าว่าทั้งปวงในโลกากวงสักคนควงแดนดิน
ขอสมเด็จพระแม่ฟ้าพันปีเจ้าเผ่าไทย จังว่าพระบารมีแม่คำ